Pentagon ต้องหลบไป เพราะตอนนี้ประเทศอินเดียได้สร้างอาคารสำนักงานที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วดีด Pentagon ไปอยู่อันดับ 2 เรียบร้อยแล้ว โดยอาคารนี้ตั้งอยู่ในเมืองซูรัตซึ่งถือเป็นเมืองหลวงของอัญมณีของโลก มีชื่อว่าอาคาร suratdiamondbourse โดยอาคารนี้ได้สร้างบนพื้นที่ดินประมาณ 88.5 ไร่ มีขนาดพื้นที่อาคารถึง 660,000 ตารางเมตร โดยมีคอนเซปต์ในการออกแบบให้เป็นเมืองภายในเมือง เพื่อเป็นชุมชนผู้ค้าเพชรที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยอาคารที่เกิดขึ้นใหม่ในอินเดียนี้ ได้ทำลายสถิติที่ Pentagon ครองว่าเป็นอาคารสำนักงานที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาแล้วถึง 80 ปี ที่สำคัญอาคารนี้เป็นอาคารที่จะประหยัดพลังงานได้ถึง 50%จากปกติ ภายในอาคารมีสำนักงานสำหรับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเพชรถึง 4,700 กว่าร้านค้า อาคารนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ค้าขาย แต่ยังจะเป็นที่เจียระไนเพชร การออกแบบของอาคารนี้ประกอบด้วยอาคาร 15 ชั้น 1 หลัง ที่ทำหน้าที่เป็นกระดูกสันหลังของอีก 9 อาคารที่มี 15 ชั้นเช่นกัน โดยยังมีพื้นที่ใต้ดินอีก 2 ชั้น แล้วทำไมต้องไปตั้งอยู่ในซูรัตแก่นคืออย่างนี้ครับ เพราะการเจียระไนเพชร 90%ของโลกนี้เกิดขึ้นที่ซูรัตซึ่งถือว่าเป็น Gems Capital of the World อาคารนี้ได้ทุ่มทุนก่อสร้างไปประมาณ 13,000 ล้านบาทครับ และผู้ออกแบบการันตีว่า ไม่ว่าคุณจะไปในส่วนไหนของอาคารจะใช้เวลาไม่เกิน 3 นาที ด้วยจำนวนลิฟต์ถึง 131 ตัว Amazing ไหมครับ ภายในอาคารยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายด้านการเงิน เช่นธนาคารต่างๆ โซนร้านอาหาร ศูนย์การค้า Health Club และรวมไปถึงห้องประชุมและห้องจัดเลี้ยงต่างๆ อีกมากมาย ที่พูดมาทั้งหมดเพื่อจะให้พี่น้องตัดภาพกลับเข้ามาสู่ประเทศเราว่า เรามีความโดดเด่นตรงไหน เราสามารถที่จะสร้าง city บางอย่างที่เน้นเรื่องที่เราโดดเด่นได้หรือไม่ เช่นซูรัตในประเทศอินเดีย ที่เมืองนี้มีความโดดเด่น จนสามารถเรียกตัวเองเป็น Gems Capital of the World ได้ ลองคิดดูโอกาสต่างๆ ที่จะเข้ามาในเมืองนี้ นักท่องเที่ยว นักธุรกิจ และจำนวนเงินที่จะสะพัดในเมืองนี้ การจ้างงาน การเงิน และประติมากรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นเพิ่มเติมในซูรัตจับจุดเด่นๆ ของประเทศเราออกมาครับ อยากให้พี่น้องช่วยบอกประเทศเราเด่นเรื่องอะไรบ้าง คอมเมนต์ด้านล่างครับ And that's 1 minute with Ram. See you next time.